ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาสายชิงหลิวธรรมชาติทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกับน้าบังนะครับที่หมายบ่อสักอีกเช่นเคยนะครับ หมายธรรมชาติบำบัด นะครับหมายนี้นะครับอยู่หลังสถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับจังหวัดพัทลุง วันนี้ก็น้าบังมาตกในระยะ สี่ห้า นะครับตกแบบ balance นะครับช่วงเช้า เพราะว่าลมยังไม่แรงนะครับตกแบบ balance สองตะขอนะครับตะขอ ศูนย์จุดห้า ครับ สาย main สิบสามปอนด์นะครับชิ่งสิบปอนด์ วันนี้มาลุ้นกัน ครับว่า จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ สภาพอากาศนะครับวันนี้ก็มัวมัวทักนิดนะมีกลุ่มเมฆฝน ครึ้มๆนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับจะตกนะครับ เพราะว่ายังเป็นช่วงเช้าอยู่ยังมีเมฆฝนอยู่ โอเค มารอลุ้นกันเลยว่าวันนี้จะมีตัวไหม โอเค สำหรับช่วงนี้นะครับน้าบังก็ย้ายจุดมาอีกจุดหนึ่งนะครับ มาจุด ใต้ร่มไม้นะครับ นี่นะครับ ใต้ร่มไม้ใต้ร่มไม้นี้สามารถนั่ง สบายเลยนะครับตอนเที่ยงตอนเย็น แล้วก็ช่วงนี้นะครับฝนไม่ตกก็ทางเข้าก็โอเค พอที่จะขี่รถเข้ามาได้นะครับ จากฝั่งนู้น ส่วนเมื่อเช้านะครับน้าบังก็นั่งตกอยู่นะครับที่แนวต้นไม้ตรงนั้นนะครับ คือหมายเดิมที่น้าบังนั่งตกอยู่ แล้วก็ ไปนั่งอยู่ชั่วโมงนึงนะครับเมื่อกี้ปรากฏว่าเงียบนะครับก็เลยขยับมา เพราะว่า น้าบังเล็งจุดนี้ไว้ หลายวันเลยนะครับกะว่าเออจะมานั่งจุดนี้สักครั้งนึงลองดูว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับก็ ที่นั่งก็โอเคนะครับนั่ง แนวขอบตลิ่ง นะครับมันจะเป็นที่ ลาดลงมาทางนี้นะครับโน่นข้างบน แล้วก็ทางลงลงมา ทางลาด สามารถนั่งได้นะครับ โอเคเดี๋ยวน้าบังจะมาลองตกดูสักระยะหนึ่งว่าตัวจะเข้าหรือเปล่านะครับ น้ำลึกนะครับน้ำลึกก็ประมาณสัก ช่วงที่ทุ่นอยู่ตรงนั้นนะครับก็ประมาณสัก สี่เมตรได้ ประมาณสักสี่เมตรนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงประมาณสัก สามเมตรแปดประมาณนั้น นะครับเป็นทางนี้เป็นเป็นจุดที่ รถขึ้นจากบ่อดินนะครับก็เลยเป็นทางลาดลงไปสักหน่อย ไม่ถึงกับชันนะครับโอเคครับ มารอลุ้นกัน โอเคนะครับช่วงนี้ปลาหมานของเราก็มาแล้วนะครับด็อกเตอร์นะครับ กินทีเดียวสองคอเลย เออดูนะครับกินเมื่อกี้นะบังก็เห็นมันมันกินลากลงไปครั้งนึงแล้วก็นิ่งไปนะครับปรากฏว่ากลับมากินอีกขอนึงนะครับเต็มเต็มเลย โอเคครับ ได้ลุ้นละวันนี้ นะครับเกี่ยวชิ้นขนมปังเล็กๆนะครับ เกี่ยวลงตรงกลางเลย เกี่ยวแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอัน ชิ้นเล็กๆ แล้วก็ปั้นจีบนะครับ เมื่อกี้ เกี่ยวหน้าบังนะครับหน้าบังออยไปหมด เหยื่อที่เหลือจาก เมื่อวันก่อนนะครับ เอาไปใส่ตู้เย็น พอได้พอได้ โอเค ปั้นจีบบีบตูดเล็กๆนะครับเอาไปกันเลยไม้ที่สองโอ้โหถอย ถอยดง เหยื่อของมิสเตอร์นันนะครับที่น้าบังใช้ ไม่ได้มีโฆษณานะครับ น้าบังก็ตกอยู่ใช้เหยื่อนี้ประจำ ยังไม่มีโฆษณา ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับของลุงดอน ถ้าเจ้าของจะให้สปอนเซอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับส่งมาได้เลย เดี๋ยวต้องเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ เคล้านิดหน่อย ไปต่อ ในกล้องไม่แน่ใจว่าทุ่นจะมองเห็นไหมครับ กาแฟครับ เกลี้ยง ครับวันนี้นะครับ ดูนะครับปลาทูก็มีนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสถ่ายคลิปเลยปลาข้าวช้ามากนะครับ ปลาหมอตะกับครับ โอเค โอ้โหดูนะครับไซ เล็กสุดๆนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก็ปล่อย ขอตักขึ้นมานะครับ พาข้าลำบาก ครับสำหรับเต็มนี้นะครับน้าบัง เอ่อ แก้เกมนะครับเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยลมพัดแรง เอ่อทำให้น้ำในบ่อดินนะครับมันหมุนหมุนไปทางขวานะครับน้าบังก็เลยเปลี่ยนเป็นไม้ตายนะครับเพราะว่าถ้าใช้ balance เนี่ยมันมันจะไม่ลงตรงจุดนะครับมันจะพัดไปเรื่อยนะครับ ก็ได้ผลนะครับ หมอตะกับ ตัวขนาดสักสามนิ้วนะครับโอเคใช้ได้ ติดปลา ไม่รู้กินตอนไหนนะครับ ไม่รู้กินตอนไหน อยู่ๆก็ติดเลย โดนนะครับโดน คุณหมอคุณหมอ ปลาหมอนะครับด็อกเตอร์ ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของการตกปลาของเราเลยนะครับวันนี้ไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่ปลาเข้าน้อยนะครับมีแต่ปลาตัวเล็กๆไม่มีแต้มสวยๆเลย โอเคนะครับมาดู นะครับวันนี้ที่ว่าปลาไม่เข้าเพราะว่าปลาชะโดนะครับเข้ามากวน เข้ามากวนตลอดเลยนะครับนี่แต่ไซส์เล็กๆทั้งนั้นเลย ครับปลาหมอตะกับนะครับ ได้สักทีทอด เล็กๆนะครับ อืม เป็ดก็หมดนะครับ เมื่อกี้นะบางชาร์จก็ได้มานิดเดียวโอเคครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้ นะบังเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับดีครับ